ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพ่อกับผมนะฮะพี่จ้าสำหรับมื้อนี้ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้องนะโอ้ ตำบักทั่วมื้อนี้ ตำบักทั่วไก่หันแซ่บๆนะครับกลางป่ากลางดงคือเก่ามามามาพี่น้องมามามา มื้อนี้มานอกสถานที่มื้อนี้ <laughs> ซ้ำนี่แหละกินซ้ำนี่แหละ โอ้คืออยากตำบักทั่ว ตำบักทั่วกับอันผมบ่รู้ว่าสีนี่บ่นะ อืม บ่ได้กินผักขาโดนแล้ว อากาศดีพี่น้อง นี่ผมบอกนอกพื้นที่นะ มองนี่ผมไม่รู้ว่าส่วนผู้ใด ขออนุญาตกันแล้วกันเด้อพี่น้อง ผมเห็นมันเริ่มร่มรื่นดีนะครับก็เลยประจวบกับหิวข้าว <laughs> โอ้ พอดีมาธุระครับมันเนี่ย อืม ผมลืมข้าวปุ้น <laughs> ซื้อข้าวปุ้นมาพร้อมพี่นะ ไงเอามาละเลงเส้นหน้ามันตำบักทั่วนี่โอ้คักเป็นอย่างนี้พี่น้องเอ้ยมึงดูนะ แซ่บ อันนี้เป็นร้านชาวบ้านนะครับ ในหมู่บ้าน ที่เจ้าขาย แล้วผมไม่รู้ว่าหมองนี่มันคือบ้านอย่างนะ ที่ออกมาทางอำเภอไชยวานครับผม อืม ผมก็เรียกออกมาเลย ถ้าเจ้าของสวนเข้ามาหรือเห็นพื้นที่ใน อันนี้ก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตหลายๆ อืม บ่ได้มาสร้างความเสียไอความเสียหายความซื้อความเสื่อมเสียแน่นอนครับผม <laughs> หาห่มจอดกินข้าว ร้านในหมู่บ้านนะครับในหมู่บ้านแถวตามหมู่บ้าน ตำรสชาติแบบนี้นะครับก็ถือว่า ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคแล้ว ป้าโถ ฝั่งนี้เป็นทุ่งนา ฝั่งนี้เป็นสระน้ำมองนี่เขาเจ้าให้เป็น อ่าเขาเอิ้นว่าอย่างคันคูนะครับแล้วก็ปลูกป่าพงป่าไผ่เออร่มรื่นดีไหมพี่น้อง นะผมไม่รู้ว่าสวนผู้ใดดอก <laughs> โอ้ ร่มรื่นดี ผมสั่งเราตำเผ็ดๆไว้ท่านบักพริกได้ประมาณสี่หน่วย <laughs> สงสัยบักพริกเพิ่นแพงกับบ่กับบ่ต้องเอียงมากมายหรอกพี่น้อง เงาเงี้ยผักขาวหวาน สำหรับพี่จ่าก็นะพี่น้องไม่ต้องอย่างมากมายแล้วครับผม ชอบกินชอบอิ่ม <laughs> ป้าถั่ว โถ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  นะระหว่างทางนะครับมื้อนี้เป็นเมนูระหว่างทางกันแล้วกัน นะบ่ต้องอหย่างมากมายดอก ถือว่ารสชาติแบบนี้นะครับเราตำในหมู่บ้านได้รสชาติแบบนี้ก็ถือว่า แซ่บ นะครับแซ่บแล้วล่ะแต่ว่าขาดอย่างเดียวคือขาดเผ็ดเพราะว่าจะเป็นรสชาติเปรี้ยวเค็มนัวเนี่ย พอดีนะอ่ะพี่น้องกันนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากไหนพี่จ่าก็ต้องขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับขอบคุณจากใจจริงคือเขานะครับบ่มีอย่างไปตอบแทนดอกนะ โอ้ฮ้อนเอาแต่ว่าอากาศก็มันก็ดีเด้อยู่หม่องเนี้ยนะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันจะอ่า ฮ้อนเอาเป็นธรรมดานะพี่น้องนะครับผมก็บ่รู้ว่าหนานี่นาฝนหรือนานี่นาหนาวนานี่นาฮ้อนนาแล้งนี่อย่างก็ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับสำหรับ season <laughs> season change พี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับที่ขอตัวจากลาพี่น้องมินิก็ละนะครับ ฟ้าออกจากสวนเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนมาพ่อครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ไว้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ